ผมอยู่ที่ร้านหมึกสดแม่กลองครับ ที่สันติธรรมจังหวัดเชียงใหม่ครับ เขาบอกว่าหมึกไส้ย่างที่นี่สุดยอด เป็นไม้อย่างงี้ครับ5 บาท
ได้หนึ่งอัน
เดี๋ยวต้องแยกก่อน
เอาเห็ดเปล่า ได้อะไรได้เบียร์
ไส้ย่างกรอบๆนะครับ เอากรอบมากๆสองนี้นะ
มัน กรอบกับไหม้นี่ใกล้ๆกันใช่ไหม
ใกล้ๆกัน
เอ้ยกรอบนี่ยังไม่ไหม้พี่
เอออย่าง
แยก413ครับ ใช่ปะ
ใช่
วันนี้มีนัดกันแล้วนะ ไปไหนวะ ไปไหนสลิด
โอ้ยเด็ก
เนี่ยไปดูแล้วแหละ อันนั้นอะไรอ่ะที่มันอยู่ในกระป๋องอันนี้อะไรวะ
น้ำจิ้มครับน้ำจิ้ม
อ๋อขายน้ำจิ้มเหรอ
ใช่
เออว่ะมีงี้ด้วยว่ะ
มีหมึกแบบเนี้ยถ้าหลังมออะไรเงี้ยตัวละ40ได้พี่ที่นี่25เอง
อืม อืม ขายดึกเหมือนกันนะนี่เปิดกี่โมงครับเนี่ย ฮะ
บ่ายสองครับ
อ๋อเปิดบ่าย 2นี่เที่ยงคืนแล้ว2 ทุ่ม 5 โมงเย็น เอา5 โมงครึ่ง
แล้วปิดกี่โมงครับ
ปิดตี 2
บอกแล้วไม่ได้มาไกลมันก็มาด้วยกันได้
เขาต้องเป็นคนอันนั้นหรือเปล่า
ครับ
อ๋อนี่สันติธรรมใช่ไหม
ยาวเลย
ใช่ครับเนี่ยเลยเส้น
จริงมันจะมีพวกร้านเหล้าอยู่แต่ต้องเข้าไปซอยหน่อย
ของกินตลอด
เหรอพี่ก็ยกมาหน่อยเองแล้วแบนหนึ่ง หลับเลย
เออสบายใจ
<laughs> เออ
ก่อนไม่เอาแบบพิเศษแบบกูอะ
อึดดีว่ะข้างในนี้มันไม่เหนื่อยเลย
เออ มันต้องทำพี่ไม่ใช่ไม่เหนื่อย
โหนี่แสบมาเลยเนี่ยคอ
ใช่มันต้องทำพี่
โอ้เล่นบีบีกันมันมาก
คือ มันอะ
มันพี่
เล่นแบบไม่คิดอะไรมันดี
<laughs>
เชียงใหม่สตรีทฟู้ดบาร์บีคิวครับ เป็นคล้ายๆกับซีฟู้ด grill ซีฟู้ด
ราคาไม่แพง
ไม่แพง5 บาทเองอ่ะ
หมึกก็10 บาท
ขายได้ไงอ่ะ
5 บาท
ถูกมาก
โหนี่คนนั้นยังตาตึงอยู่เลย ที่จะขี่มอเตอร์ไซค์ตามอ่ะ โอ้ยไอ้เหี้ยสุดยอดแค่ด้านหลังนั่นน่ะ
ไส้มีเจ้าของกี่คนคะไส้
จ๋า
ว่าไส้มีกี่คนคะไส้มีของใครบ้าง
ไส้ ไส้มีกี่คน
ฮะ
ไส้ของพี่กี่คนกี่ไส้อะ
กี่อันกี่ไม้
ของผมสองเกรียมเกียมเอาเกรียมเกียมเอ้ยเอากรอบๆหมดเลยแหละแต่ของผมเอาเกรียมหน่อย
จ้ะ แล้วก็สามในถุง
ฮะ ของมุกแยกถุงไหม
คือรวมเลยหรือว่าแยกถุง
แยกถุงอันนี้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  อ่า
งง
นั่นแหละกูจำได้ของกูไหน
ยังงงเลย
นี่แล้วก็อันนี้แยกถุงสามถุง
เดี๋ยวถาม
อ๋อ
ครับอันนี้สามไม้หนึ่งไม้
แล้วก็อันนี้คือ
แล้วก็อันนี้สี่ไม้อันนี้หนึ่งไม้อันนี้สามไม้
อ่าโอเค
งงเนาะ กูก็งง
ไอ้งงได้ไง คนด้วยกันไม่งง
อ่าพี่ไม่ลองนะครับ
ลงอะไร
หลินหลิง
ถ่ายรูปหน่อยนะ
หลินได้บังกะโลโคตรน่าไปเลย
ต้องจ่ายไว้ก่อนนะเราไปดูก่อนว่ามันนั่งได้
จะไปนั่งต่อเหรอ
เฮ้ยพี่มันจะไปกินข้าวกันครับ
อ๋อกินข้าวกันนะ
จริงๆนะ